ซอต่อกันนะ
หืม
แล้วร้องไงอ่ะ ทำไมพวกเธอเป็นแฟนคลับขนาดนี้เนี่ย
มีเพลง มีเพลงเธอรักคนอื่นจริงหรือเปล่าใช่ป่าวะใช่ไหม
รักคน
หรือของบีมิกวะ
อะไรพี่เอ
อื่นจริงหรือเปล่า
ของ D2B
บอกกันให้นั้นพอจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ฉันไม่อยากจะค้างคาใจเธอ
เธอรักคนอื่นเธอก็บอกกันให้เข้าใจ
จิ๊กซอว์หลอกกันนะร้องไงนะ
อย่างเดียว
ไม่ว่าอย่างไร
เอาไปเรียนอะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปเปิดถ้าฉันกลับบ้าน
ก็อยากให้เธอพูดมา
สมมติ
นะฉันจะไปเปิดฟัง
สมมุติว่าเธอไม่ชอบเขา
อืม
สมมติว่าเรารักกันได้ไหม
ได้ไหม สมมุติว่าเธอก็รู้อยู่แก่ใจมีอะไรวะ
เมื่อก่อนอ่ะนางร้องได้ออกที10กว่าเพลงอ่ะ
ใช่
เริ่มดู
มีเพลงอะไรวะเดี๋ยว
คาราโอเกะใช่ไหม
เพลงที่สองของอัลบั้มสองของบิ๊กอะ
ชาลีดาชัด
ชาดิดาชาชาดิดาดิดาชา
เฮ้ยอันนี้อัลบั้มสอง
ของบิ๊กอะของบิ๊กเลยที่มันจะมีคนใจอ่อนเป็นอันแรกใช่ไหมของบิ๊กอัลบั้มสองอะไรวะ
ก็คนมันขี้หึงนิดหนึ่งก็คิดไกล
เราคิดไกล นี่แค่มีสองอัลบั้มใช่ไหม
สอง
สาม
สามเลยเหรอ
หรือสามมันมี Summer มีอะไรของเขาแบบ special ไปเรื่อยเปื่อย
Summer อัลบั้มสอง
ซัมเมอร์คืออะไรอ่ะ
เพลง D2B Summer
ทีวี Summer ที่ปกเป็น
อ๋อ
อัลบั้มสามก็คือเพลงหึง
ฟ้าเป็นสีฟ้า
ที่ใส่สกาว
เพลงจะโกหกกันไปถึงไหนอัลบั้มสาม
แล้วเพลงบีมอะของบีมเพลงอะไรวะเดี๋ยวก่อน
ใต้หมอนใต้หมอนนี่ใหม่แล้วอ่ะ
บ้าได้เหมือนสองคนแล้ว อะไรวะอะไรวะ
แล้วอัลบั้มสามมามีอะไรบ้างนะ อัลบั้มสามมีอะไรบ้าง
รู้อีกทีก็เป็นเพลงนี้แล้วหากวันไหนเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกันตอนบิ๊ก
อัลบั้มสี่
เพลง
โอ้โหตอนนั้นร้องไห้เป็นอย่างกับญาติเสียบ้า จริง แบบก็ตอนแรกเขาดีขึ้นไงตอนแรกที่
อัลบั้มสามอัลบั้มสามอะไร
พอพี่บิ๊กตายก็เลิกชอบเลย
ตอนแรกเขาดีขึ้น
อ้าว
จริงพอพี่บิ๊กตายก็เลิกชอบ D2B
ก็หมดแล้วละหมดยุคเขาแล้วละ
ก็ชอบอยู่ เออก็หมดแล้ว
ไม่แต่ก็ซื้อแดนบีมนะ แฟนน่ารักไกลๆหน่อย
ร้องไงนะ
เฮ้ยอัลบั้มสามมีเพลงอะไรอ่ะอัลบั้มสาม
แฟนใครไม่รู้
จริงเดยน่ารัก
อัลบั้มสามอ่ะอัลบั้มสาม
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใหม่กว่า
ใหม่มาก
ขอมองเธอ
อัลบั้มสามมีอะไรอ่ะ
จะโกหกกันไปถึงไหนหึง
อ้าวไม่ใช่สองเหรอ
สองเป็น Summer ใช่ไหมใช่
สอง Summer
D2B Summer มันเหมือนอารมณ์แบบเพลงฮิตบวกบวกอะไรสักอย่าง